สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดียามแลงช่วงค่ำๆพี่น้องจ๋า มื้อนี้สิมาเอาดอก เอาดอกสะเดาอยู่ฝั่งนี่อยู่ในบ้าน แต่ว่าต้นนี้นะมันบ่ขมพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในนาลุงเลิศมันขม แต่ว่าต้นนี้นะแซ่บเขาเรียกว่าดอกสะเดาหวานเนาะ มันบ่ขมเด้ แต่ว่าอยู่บ้านบ่มีเอาเลือกกิน ต้นไหนแซ่บต้นไหนบ่แซ่บ บางต้นมันก็ขมเกิน ต้นสะเดาประจำบ้านอยู่เนี่ย ต้นนี้แซ่บเขาเจ้ากินเบิดบ้าน บางต้นก็ขม บางต้นก็ออกฝาด ช่วงนี้มันออกดอกหลายแล้ว อันนี้บักแปบเจ้า รถ ที่ดินง่ายง่อง ต้นนี้เนาะต้นนี้ แต่ละปีก็มาเอาต้นนี้เหมือนแก่เบิดละบ่ แต่ว่าต้นในนาลุงเลิศน่ะก็เป็นหลายซุมื้อนี้แต่ว่ามันมันอยากขมพี่น้อง ส่วนใหญ่เขาบ่ค่อย ผู้ใดที่บ่มักขมนะเขาบ่กิน เนาะ โอ้ยบ่แม่นดอกแก่บ่ละบ่ มันก็สิมีตัวอ่อนตัวแก่พอมันส่วนใหญ่ก็เริ่มแก่หลายแล้ว อยู่บ้านบ่มีเนี่ยมันหลายพี่น้องต้นมันน่ะ แต่บ่มีไผหวงดอกเนาะ มันอยู่ตามป่าตามทุ่งนาในบ้านบ่มีก็มีอยู่สามต้น ต้นในหน้าบ้านเนี่ยกำลังเป็นหลาย ที่ขึ้นได้บ่ฮะนี่ โอ้แต่ตามมันก็หลายอยู่ แต่ว่าต้องใส่แมนเอาเด้ ใส่ไม้แมน แต่ว่าต้นสะเดาเนี่ยมันเป็นไม้ที่ ไม้พลอยไม้หักง่าย ไม้บ่แข็งบ่เหนียวเด้ หักง่ายเอาไม้กอก็ได้เขาเจ้าฮ้านเนี่ย เวลาเป็นการเป็นงานเขาเจ้ากะ งานแต่งงานหยังเนี่ยเขาเจ้าก็มาตัดไป เนี่ย เนี่ย เอาง่ายๆ แต่ว่าแถวลุ่มเนี่ยก็มีเนาะ บ่ต้องขึ้นสูงเลย แต่ว่าต้นนี่ก็ยังมีมดแดงอยู่เด้ เนี่ย กำลังพอดีกิน กำลังเป็นยอดอ่อนกำลังดอกอ่อน ตัวตัวใดเป็นก้อนมันก็ดอกบานเลยพี่น้องเนี่ย สะเดาต้นนี้แซ่บ บ่ขมแห้งแบบผู้ดีกินนะเพิ่นสะเดาหวานเนาะ นี่ อันนี้เขาหานงามันลงมา ต้นมันใหญ่ๆ แม่นเอาพุดเบิ่งข้างบนมัน อันนั้นเขาเจ้าห้างงามัน แต่ว่าคันขึ้นไปก็เอาบ่ได้คือเก่ามันต้องได้ห้านตัดงาหรือว่า เอ่อ เอาไม้กอเอาเนาะหลายพี่น้องหลายเนี่ย ข้างบนเนี่ย แถวต่ำๆมันก็มี นี่ ใส่ละกอลงมาตกโคก ค่ะแถวต่ำนี่ก็มีเนี่ยบ่ได้สูง ต้องเอาไม้คอกอกอเอา แม่นเอาเทื่อละงาพี่น้องเอ้ย เนี่ย สงสัยสิได้ขึ้นเอาอยู่ เจอตัวใดปงก่อนมันก็ ดอกอยากแก่ ตัวใดปงน้ำหลังมันก็อ่อน ก็ได้หลายเติบเด้เนี่ย อันนี้แมนเอา แต่ว่าคันเอาพอกินมันกะ ว่าดอกมันคือบ่ค่อยงาม ดอกบ่ใหญ่มีแต่ยอด แค่แมนเราก็พอกินแล้ว ดูท่านผู้ชมนี่ แต่ยอดดอกมันขึ้นช่อดอกหน่อยไหมมีแต่ยอดหลายกว่า ยอดหลายกว่าดอกเบิ่งนะ เนี่ย นี่ดูท่านผู้ชม แต่ดอกบ่หลายไหม ดอกน้อยๆแต่ใบมันหลายกว่า บางคนก็กินยอดมันบางคนก็ กินดอกมัน เบิ่ง สะเดา แต่ว่ากินสดๆก็ได้พี่น้องส่วนใหญ่เขาไปลวก ถ้าเอาไปลนไฟอ่ะมันสิหอมอีกแบบหนึ่งเด้ ถ้ากินสดๆมันจะขมกว่าถ้าไปลวกมันก็สิแซ่บกว่า สะเดา ส่วนใหญ่ก็เอาไปกินกับลาบลาบเป็ดลาบไก่ลาบปลาประเภทลาบก้อย น้ำพริกปลาหวานน้ำพริกปลาทู ตอนแรกว่าสิขึ้นคือสิบ่ได้ขึ้นดอก แมนเอา แมนก็ได้หลายอยู่พออยู่แถวต่ำได้หลายเติบแล้ว ว่าสิขึ้นแต่ว่าดอกมันขึ้นหน่อย มันบ่ค่อยมีดอกหลายแม่ ขึ้นไปมันก็ต้องได้ ไม่ไม่ขอเกาะ เดี๋ยวสิแมนเอาพอกินแล้วก็ยา เดี๋ยวมื้อเจ้าสิไปเอาไม้ ตอนแรกว่าหลวงพี่สิกลับมื้ออื่นว่า ถามว่าสิเอาบ่ดอกสะเดาเพิ่นว่า เอาคันไปขึ้นให้ก็สิเอาเพิ่นว่า พอขากลับเพิ่นสิมารถส่วนโตเนาะเพิ่นสิเอามาฝากญาติฝากหยังหรอ เดี๋ยวมื้อเช้าสิไปเอาอยู่ต้นพุ่นให้ แต่ว่าต้นนี้มันดอก มันมีแต่ใบหลายมันบ่ค่อยมีดอก เนาะ ใบหลายกว่าดอก ต้นนี้แซ่บเด้ งาพลอย พอแล้วบ่เอาหลาย เดี๋ยวแม่นอีกงาก่อน สูงโพด แถวต่ำเขาเจ้าแมนประจำ มันบ่ค่อยมีดอกแม่ มีแต่ยอดหลายกว่า พอแล้วท่านผู้ชม เขาเจ้ามาหางานบักหลายแม่นเบิ่น เขาเจ้าตัดฟืน มันก็หลายก็หยังอยู่เด้ เอา ซ้ำอยากเนี่ยมาแมนเอาก็ได้พี่น้องเนาะบ่ต้องขึ้นไป แมนเท่าข้างล่างมันก็ได้แล้วกำสองกำนี่บ่มีแมนเอาก็ยังได้เครื่องกระตาพุ่นนะแต่ว่าดอกมันขี้ลาย มันมันดอกมันซีดไหมมีแต่ใบยอดหลาย บางต้นน่ะดอกหลายเด้ อันนี้นะใบหลายกว่าดอก เนี่ย ดูท่านผู้ชมมาดูในกระตาเนี่ย อืม ได้เครื่องกระตาเสยอ่ะเนาะแต่ว่าต้นนี้แซ่บแถวบ้านเขามากินต้นนี้กัน ต้นหน้าโรงเรือนน่ะมันอยากออกขมบ่ค่อยมีคนกินดอก นอกจากบ่าวหมีเพราะว่าบ่าวหมีอันมักขมอยู่ ถ้าสะเดานี่ขมปานใดก็กินได้ มันเริ่มสิแก่แล้ว มันเป็นน่ะแป๊บเดียวได้เป็นประมาณอันอาทิตย์สองอาทิตย์ อาทิตย์ที่สองเริ่มแก่แล้ว มันเริ่มอยากบานแล้ว เนี่ย อาทิตย์หน้านี่ก็กินบ่ได้มันบาน ส่วนใหญ่ซ้ำดอกซ้ำนี่เนี่ยพอดีกินเด้ซ้ำนี่พอดีกินยอดอ่อน ดอกอ่อน ถ้าดอกบานแล้วดอกก็แก่ ใบก็แก่แหละเขาบ่ค่อยกินกันเด้ บ้านบ่มีสะเดาหลายพี่น้อง แต่ว่าเลือกกินเนาะ เขาก็บ่ค่อยซื้อ ช่วงนี้เป็นหลายบ่ว่าต้นใดก็เป็นหลายช่วงนี้ มันเป็นฤดูของมันเนาะ หลังจากที่ใบร่นแล้วมันก็ออกดอก ค่ำแล้วมืดแล้วปะเมื่อปะตามมา ต้นในหางบ้าน โพดโพรถหลายคนโอ้ยไงง่อง มอเตอร์ไซค์นี่บ่เห็นหยังพูนเบิ่งแน่พี่น้อง รถจนอื้อหืออยู่บ้านบ่มีอะรถมันหลายอยู่ในบ้านนี่หมู่บ้าน มันเป็นทางผ่านหลายหมู่บ้านเนาะ ทั้งรถพ่วงรถสิบล้อรถดำรถหยังมีสารพัด รถขนของรถวิ่งอยู่เบิดมื้อไงง่องแบบนี้ล่ะ แต่ละมื้อเบิ่งแน่รถน่ะวุ่นวันวุ่นวันอยู่ ถนนดินแดง มอเตอร์ไซค์จนวิ่งสวนบ่ได้ ไงง่อง มาเอาผักกระเดาอยู่ในบ้านก็เลยสิมาแวะเล่นน้ำหลานพี่น้องบ่เห็นหลายมื้อฮัลโหล ฮัลโหล อะไร เออ ยืนอยู่ในกระจกดีใจเห็น อะไร อะไร ยังคือน้ำหูน้ำตาหน่อย ว่า อยากมาเหรอเห็น คือโตฮอดนั่นนี่เหรอ
เป็นหวัดหามือ
เป็นไข่บ่ยังคือน้ำตาย่อยอยู่
ไหไหน้ำพอน้ำแม่
ให้บ่ น้ำหูน้ำตาย่อยหนาวบ่ นี่ได้เสื้อใหม่บ่ ได้เสื้อใหม่แม่ทางใด บ่ได้เสื้อใหม่แม่ทางใด นั่งเป็นหวัดพี่น้องช่วงนี้ก็อากาศก็ เย็นๆหนาวๆลมๆอยู่ดึกอะไรครับดึกๆมาให้กันหนาวพี่น้อง หยัง ซ่องหยัง สบายดีเร็วๆสวัสดี อืมสบายดีนบจุบบี นบงามสบายดี เร็วๆ สบายดี สบายดี ซ่องหยังได้นี่ฮะ เป็นหวัดได้แห่แห่อยู่บ่จักน้ำมูกบ่จัก น้ำหูน้ำตากินข้าวแล้ว เอาหอมแก้มเร็วๆหอมแก้ม เอาหอมแก้มเร็วๆนี่นี่นี่เอาแพงแพงหอมแก้มนี่ ซ่องมือยังเห็นเชนใส่เกิบ นี่นี่หอมแก้มนี่เร็ว ไว้กันบ่อยไปน้ำได้นี่ นี่หอมแก้มเร็วๆหอมแก้มอ่ะหอมแก้ม เอาแพงแพงหอมแก้มเร็วๆหอมหอมอืม อืมอืม เป็นหวัดนอนยาก ขี้ฝุ่นก็หลายอยู่บ้านนะพี่น้องภูมิแพ้อืมเอา บาดจากหอมแล้วก็อยาก หอมแล้วหอมอีกหอมหอม หอม แย่ขี้มูกแย่ แย่ขี้มูก ขี้โมกนี่ขี้โมก สบายดีแล้ว สวัสดีจ้า
พ่อกับแม่มาแล้วบ่สนใจเลยเนาะ
สวัสดีจ้า น้องหูเรื่อง แต่อยู่ในบ้านนี่ออกจากบ้านบ่ได้เนาะอยู่แต่ด้านในขี้ฝุ่นมันหลายขนาดนั้น ขี้ฝุ่นยังเต็มอยู่ ขี้ฝุ่นเต็มบ้าน บ่ บ่เห็นกันหลายมือบ่มีก็บ่ได้ค่อยได้เข้ามาไป เข้าบ้านไป ปิดประตูเดี๋ยวรถมามันขี้ฝุ่น รถก็หลายขี้ฝุ่นก็หลาย ฝุ่น อันนี้อันนี้เพิ่นนอนจะเทื่อเทื่อเดียว
ตัวเดียว
นอนเที่ยว
นอนเมื่อเทื่อไปไปนอนไป ค่ำแล้วไปไปนอนไป กินข้าวแล้วเนี่ย
กินแล้ว
ไปขี่รถไป ขี่รถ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  ไปนั่งรถ ครับครับครับอีแตนเนี่ยเบิ้งเบิ้ง อุ้ย
บึ้นบึ้น
อุ้ยครับครับ
ซับได้เลยเลย
สวัสดีพี่น้อง
มันเชื่อมบลูทูธได้เลยนะ
ไปยูทูบได้เลยนะพี่
เปิดเพลงนะ
โอ้ยฟังเพลงเลยน้อยอีอีน้อยเข้าออก
มันมีลำโพงอารถนี่คล้ายๆคือรถจริงเลยสามารถสาดแบตได้สาดแบตโทรศัพท์ได้ เชื่อมบลูทูธได้แล้วก็ ไปเด้อไปเด้อ เนี่ยนี่นี่อุ้ย อ่ะ ญาติญาติแต่บ่มีไปป่านั่ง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 น้ำกันนี่นั่งน้ำกัน อยากให้อู้ นั่นอุ้ย มิแต่อยากให้อู้
เพื่อมันสิเห็นเลย
คันนั้นบ่มีมาหาแล้วบ่ได้ว่างว่างบ่ได้ ให้ลงก็บ่ยอมลง
มันสิคล้องเนี่ยคือสิแม่นเนาะ
ซองหาเห็นผู้ใดมากับแต่ละมื้อ
มันเป็นวัดแห้งก็สิเพื่อนเอาออกหน้าค่ะ
ขี้ฝุ่นหลายบ่ไปครับครับนี่ นี่ครับครับ
เพิ่นเมื่อยนั่งนี่เพิ่นเมื่อยเว้นเลยที่ขี่ขึ้นลงขึ้นลงเลย
เปิดเพลง
ขึ้นลงขึ้นลงในรถเพิ่นนะ
ไปขึ้นรถไป ไปลงรถไป ไป ย่านบ่มีหนีป่า บกหนีหรอกนะ ไอ้แต่แต่ไอ้แต่เด้ นี่นี่นี่แต่นี่ยืน นี่แต่นะ อ่ะฟังเพลงฟังเพลง เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลง สามารถเชื่อมบลูทูธบลูทูธโทรศัพท์ได้
I was young, oh, I will play and always having fun. With the neighbors.
ใช่ เป็นหวัดหูฮาหูหายหายใจไม่ได้ เอาขาลง เฮ้ย ไปใช่ อีหยังอีก จักจะเครียดหยัง นี่ ไปใช้เดี๋ยวนี้ ไปใช้อีกอืม โอ้ยปรุงก็บ่ได้ไปใช้ หาเมินบอก มาเด้อมาเด้อ มาเด้อ ปิดไปได้ไหม มาเด้อมาเด้อ ไปปลาเด้อ ไปไหน มามามา มามาเมื่อปลาเดี๋ยวนี้มาเด้อ มา นี่ ป้าดแขวออกสี่เหลี่ยมแล้ว แขวนางออกสี่เหลี่ยมแล้วเด้ มามามา มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มา ใส่แขวเด้ แขวเด้ มา มา มามามาเด้อขี่รถเด้อ ขี่รถขี่รถขี่รถ สิขึ้นทั้งนั้นบ่พี่เปิดประตูเร็วๆ เปิดประตูนี่ นี่ เปิดประตู โอ้ย มามาขึ้นทางนี้แล้ว มา
ให้เมื่อยขึ้นขึ้นลงขึ้นลง
บ่มีหมู่เล่นแต่ละมื้อนะ
ขึ้นลงขึ้นลง
ไปเด้อปะไม่มีมา
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเอาไปเล่นหน้าปะ ไปทำปะใส่ทำเด้ ไปทำเด้
ยังมันกินยาสั่งเป็นหวัด
เป็นหวัดแล้วก็นอนยากเล็กน้อยนะเวลานอนบ่ได้แล้วก็ไห้
ให้กินยาคล้ายๆไงก็บ่กินยาไม่แห้งนัก
สมมือนี่นอนมือละเทื่อเนี่ย ไปสบายดีเร็วพี่น้องจ๋ามาเดี๋ยวจะขอเก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้ไปแล้วสบายดี
อ่ะสบายดีลูกสบายดี
สบายดี
สบายดี
สบายดีแล้วเร็ว สบายดี
สบายดีปะค่ะแล้วก็ ปะกนบไป
ไปเด้อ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 
เดี๋ยวมันสบายดีได้เดี๋ยวมันหูจักแล้ว
เออ